อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสาม ค่ะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่ ห้า เวลา เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อย ค่ะ มาดูกันในข้อที่ หนึ่ง ใหญ่ค่ะ ให้แสดงวิธีคิดนะคะ ก็จะมี สอง ข้อย่อยค่ะ ดูข้อที่ หนึ่ง ย่อยค่ะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นาที คิดเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาที อ่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มวาดเส้นเวลากันนะคะ เราจะแบ่งเส้นเวลาในแต่ละช่องออกเป็นช่องละ หกสิบ วินาทีนะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ช่องละ หกสิบ นาทีนะคะ ขออภัยค่ะ ไม่ใช่วินาทีนะคะ หกสิบ นาทีค่ะ อ่ะ เราก็แบ่งเลย สองช่องก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วใช่ไหมคะ สามช่องก็ สองช่องก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สามช่องก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ สี่ช่องก็ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ห้าช่องก็จะเกินใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น สองร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ สองร้อยสี่สิบ ก็จะเหลือเศษ สี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ อ่ะ หกสิบ วินาทีเนี่ย ในแต่ละช่องก็จะคิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือคิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง เพราะว่าโจทย์สั่งให้หาว่าเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาทีใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ต้องทำตามที่โจทย์สั่งนะคะ เราเขียนเลยเนื่องจาก หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ อ่ะ หกสิบ บวกกันสี่ตัวค่ะ แล้วก็บวกด้วย สี่สิบเจ็ด เท่ากับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นาที ดังนั้น สองร้อยแปดสิบเจ็ด นาที คิดเป็น อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ในข้อที่หนึ่งเราก็ตอบเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สี่วัน สิบหก ชั่วโมง คิดเป็นกี่ชั่วโมง อ่ะ ทีนี้ สี่วันก็ต้องมาคิดก่อนว่า หนึ่ง วันเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็มาสร้างเส้นเวลา สี่ วันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ นี้หนึ่งวัน หนึ่งวันก็เขียนหนึ่งวันไปสี่ครั้งนะคะ อ่ะ ช่องสุดท้ายก็เขียนว่า สิบหก ชั่วโมงนะคะ ซึ่งหนึ่งวันเนี่ยแบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เราก็เขียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าไปทุกอันเลย อ่ะ เราก็เขียนเลย จะได้ สี่วันคิดเป็น สี่คูณยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ สี่ สี่ สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สี่ สอง แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า อ่ะ คิดเป็น เก้าสิบหก ชั่วโมงนั่นเอง ดังนั้น สี่วัน สิบหก ชั่วโมง คิดเป็น เราก็นำ เก้าสิบหก มาบวกกับ สิบหก นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ก็ตอบได้เลยว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมงค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันในข้อที่สองใหญ่ค่ะ เติมคำตอบนะคะ รูปแสดงเวลากลางวันของวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะ อันนี้เมืองดิว นิวเดลี และนี้ประเทศไทยนะคะ นิวเดลี ตอนนี้เวลากลางวันนะคะ ก็ให้ดูว่าตรงกับเวลากี่นาฬิกาคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เข็มยาวอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะ ก็จะตรงกับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ เราก็เขียนไว้เลย ต่อไปประเทศไทยนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้เลขหนึ่ง ตรงกับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เวลาที่ประเทศไทยเร็วกว่าเวลาที่นิวเดลี ประเทศอินเดีย จุดๆๆชั่วโมง จุดๆนาที อ่ะ เวลาที่เราหาความต่างของระยะเวลาแบบนี้นะคะ ให้เรานำระยะเวลา สองเวลานี้นะคะ เอาห้วงเวลาสองเวลานี้มาลบกันค่ะ โดยเราจะแยกหลักออกเป็นชั่วโมงกับนาทีนะคะ เอาเวลาที่ไทยเป็นตัวตั้งค่ะ ลบด้วยเวลาที่นิวเดลีนะคะ คือ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที อ่ะ ทีนี้มาดูตรงนาทีค่ะ ห้านาทีอ่ะมันน้อยกว่า สามสิบห้านาทีใช่ไหมคะ ซึ่งน้อยอ่ะไม่สามารถลบมากได้ เราก็ต้องกระจายหรือเราจะต้องยืมเวลาในหลักของชั่วโมงมานะคะ แต่เวลาเรายืมนะคะ เราจะยืมมาหนึ่งชั่วโมง หรือยืมมาหกสิบนาทีนั่นเอง สิบเอ็ดชั่วโมงก็เหลือสิบชั่วโมงค่ะ จากห้านาทียืมมาหนึ่งชั่วโมงก็คือยืมมาหกสิบนาที ก็กลายเป็นหกสิบห้านาทีค่ะ อ่ะ ทีนี้ตัวตั้งเป็นหกสิบห้าเราก็สามารถลบได้ตามปกติค่ะ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ หกลบสามเหลือสามค่ะ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง แสดงว่าเวลาที่ประเทศไทยเร็วกว่าเวลาที่นิวเดลีประเทศอินเดียอยู่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูกันในหน้าที่หนึ่งร้อยเอ็ดเลยค่ะ หนึ่งร้อยเอ็ดก็เป็นข้อสามใหญ่นะคะ มีสามข้อย่อยค่ะ ดูกันในข้อที่หนึ่งค่ะ ดูกันที่โจทย์เลยนะคะ กุ้งเริ่มเคารพธงชาติและสวดมนต์เวลา แปดนาฬิกา และเสร็จเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีห้าสิบสองวินาที กุ้งใช้เวลาเคารพธงชาติและสวดมนต์เท่าใด อ่ะ ทีนี้ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสิบนาทีห้าสิบสองวินาทีนะคะ อ่ะ เราก็จะมาเขียนเส้นเวลากันเนาะ อ่ะ แปดนาฬิกาไม่มีนาทีเนาะ วินาทีก็ไม่มี อ่ะ เราก็เขียนไว้แบบนี้ อ่ะ อันนี้เริ่มสวดมนต์ แล้วก็เสร็จเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีห้าสิบสองวินาที อ่ะ ทีนี้จากเริ่มต้นไปสิ้นสุดเนี่ย มันใช้เวลาทั้งหมด สิบนาทีห้าสิบสองนาทีนะคะ สิบนาทีห้าสิบสองวินาทีนะคะ ก็นำมาลบกัน ดังนั้น กุ้งใช้เวลาเคารพธงชาติและสวดมนต์ สิบนาที ห้าสิบสองวินาที อ่ะโอเค แล้วก็มาตอบเลขไทยกันเลยค่ะ สิบนาที ห้าสิบสองวินาที อ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ บาสเริ่มอ่านหนังสือเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และอ่านจบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาที บาสใช้เวลาอ่านหนังสือเท่าใด ทีนี้เริ่มอ่านนะคะ มาเขียนเส้นเวลากันนะคะ เริ่มอ่าน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีก็ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้ผ่านไป สามสิบ นาที และจากเวลา ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่คะ ก็ใช้เวลา สิบแปด นาทีใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราเอาเวลา สอง อันเนี้ย อ่ะ มาบวกกันนะคะ สามสิบ กับ สิบแปด นะคะ ก็สรุปได้ว่าดังนั้น บาสใช้เวลาอ่านหนังสือ สามสิบ บวก สิบแปด เท่ากับ สี่สิบแปด นาที เราก็สรุปเป็นเลขไทยได้เลยค่ะว่า สี่สิบแปด นาที ต่อไปข้อที่สามค่ะ เจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายน้ำบานหนึ่งตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที และปิดในเวลา สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา แปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายน้ำบานนี้นานเท่าใด ทีนี้เรามาลองคิดกันเนาะว่า แปด สิงหาปีหกสิบนะคะ แปด สิงหาปีหกสิบ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเนาะ ไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาก่อน อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน วัน ในวันเดียวกันนะคะ ไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ตรงเนี้ย ห่วงเวลาเนี้ย ใช้เวลาไป สี่สิบ นาทีนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะไปเวลา สิบสองนาฬิกาหรือเวลาเที่ยงของวันที่ เก้า สิงหาเลยนะคะ อ่ะ เก้า สิงหา หกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกา เนี่ย จากเที่ยง เที่ยงวันหรือ สิบสองนาฬิกาของวันที่ แปด ไปจนถึง สิบสองนาฬิกาของวันที่ เก้า เนี่ย ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนั่นเอง อ่ะ เราก็เขียน หนึ่ง วันนะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปเราก็จะใช้เวลาตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนะคะ ของวันที่ เก้า นะคะ อ่ะ ยี่สิบสี่นาฬิกาเนาะ จากเวลา สิบสองนาฬิกาไป ยี่สิบสี่นาฬิกาเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ สิบสอง ชั่วโมงเนาะ เที่ยงวันไปเที่ยงคืนน่ะ ก็ สิบสอง ชั่วโมง อ่ะ ต่อไปจาก เก้า สิงหานะคะ ไปจนถึง แปดนาฬิกาของวันที่ สิบ สิงหา ยี่สิบสี่นาฬิกาเนี่ยมันก็เกือบจะวันใหม่แล้ว ก็คือถ้าเข็มยาวเดินเลยไปอีกนิดนึงก็คือวันใหม่แหละ เราก็ไปสู่วันที่ สิบ สิงหาเลยค่ะ ปี หกสิบ เวลา แปดนาฬิกานะคะ อ่ะ ทีนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง แปดนาฬิกาเนี่ย มันใช้เวลาทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะทราบแล้วแหละว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดประตูระบายน้ำบานนี้นานเท่าใดนะคะ ก็เขียนเลยดังนั้น เจ้าหน้าที่ เปิดประตูระบายน้ำเป็นเวลา อ่ะ ทีนี้เราก็มานับกันเนาะ จากเส้นเวลาเนี่ย อันนี้ หนึ่งวัน หนึ่งวันนะ หนึ่งวันก็เก็บไว้ก่อนเนาะ มาบวกอันที่เป็นชั่วโมง สิบสอง บวก แปด เป็นกี่ชั่วโมงคะ เป็น ยี่สิบ ชั่วโมงนะ แล้วก็ สี่สิบ นาที ก็แปลว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดประตูน้ำ ประตูระบายน้ำเป็นเวลา หนึ่งวัน ยี่สิบ ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ อ่ะ อันนี้อาจจะเลยขอบนิดนึงเนาะ แล้วเราก็มาตอบเลขไทยนะคะ หนึ่งวัน ยี่สิบ ชั่วโมง สี่สิบ นาที อ่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสาม ในหน้า หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ